สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกกันในประเด็นที่ คือดูเผินๆเหมือนจะง่ายนะครับ แต่พอลงลึกไปแล้วนี่ซับซ้อนมาก คำถามก็คือ ถ้าเราจะฟ้องใครสักคนในคดีแพ่งเนี่ย เราจะไปยื่นฟ้องที่ศาลไหนดี
ค่ะ
จากข้อมูลที่เราได้มานี่ชัดเลยว่า คำตอบมันไม่ใช่แค่ ไปศาลใกล้บ้านแน่ๆ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น เราลองสมมุติเรื่องของคุณสมชายขึ้นมาดีไหมครับ เขาเป็นเจ้าของห้องเช่า แล้วก็เจอปัญหาคลาสสิกกับผู้เช่าเลย เราจะใช้เรื่องของเขาเนี่ยแหละครับ ค่อยๆ แกะกฎหมายเรื่องนี้กัน
เป็นไอเดียที่ดีมากเลยค่ะ เพราะปัญหาของคุณสมชายเนี่ยแหละ คือสถานการณ์คลาสสิกที่ทำให้เราเห็นภาพเลยว่าทำไมการเลือกศาลที่ถูกต้อง หรือที่เรียกว่าเขตอำนาจศาลมันถึงสำคัญมาก
ครับ
คือถ้าเลือกศาลผิดก็เหมือนติดกระดุมเม็ดแรกผิดเลยนะคะ มันไปต่อไม่ได้เลย คดีอาจจะถูกยกฟ้องไปง่าย ๆเลย
โอ้โห
ใช่ค่ะ หัวใจของเรื่องนี้ทั้งหมดเนี่ยอยู่ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะ ว่ากฎหมายเขาบอกทางเราไว้อย่างไรบ้าง
งั้นมาเริ่มกันที่ปัญหาด่านแรกของคุณสมชายเลย ผู้เช่าไม่จ่ายค่าเช่ามาหลายเดือนแล้ว ตอนนี้คุณสมชายอยากได้แค่เงินค่าเช่าที่ค้างอยู่อย่างเดียวเลยนะครับ เขาต้องไปฟ้องที่ไหนครับ อันนี้น่าจะเบสิกสุดแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ นี่คือหลักพื้นฐานที่สุดเลย อยู่ในมาตรา สี่ วงเล็บหนึ่ง เราอาจจะเรียกเล่น ๆ ว่ากฎไปหาจำเลยที่บ้าน
อ๋อ ไปหาที่บ้านเขา
หลักการก็คือให้ไปฟ้องคดีที่ศาลซึ่งจำเลยก็คือผู้เช่าของคุณสมชายนะคะ มีภูมิลำเนาอยู่ในเขตศาลนั้น พูดง่ายๆก็คือศาลที่อยู่ในเขตทะเบียนบ้านของเขานั่นแหละค่ะ
อ๋อ เข้าใจครับ คือไปที่บ้านเขาเป็นหลัก แต่ เอ๊ะ ในสไลด์เหมือนจะมีพูดถึงมูลคดีเกิดด้วย อันนี้คืออะไรครับ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเหรอครับ
ถูกต้องค่ะ เป็นอีกทางเลือกที่สำคัญมาก มูลคดีเกิดก็คือสถานที่ที่เป็นต้นเหตุให้เกิดเรื่องกัน อย่างกรณีของคุณสมชาย สัญญาเช่าอาจจะทำกันที่ห้องเช่าที่เขตบางนากรุงเทพ
ครับ
การไม่จ่ายค่าเช่ามันก็คือการผิดสัญญา ซึ่งเกิดขึ้นที่นั่นที่บางนา ดังนั้นมูลคดีก็เลยเกิดที่บางนาค่ะ
อ๋อ
กุงสมชายก็เลยเลือกได้ว่า จะไปฟ้องที่ศาลที่ผู้เช่ามีภูมิลำเนา ซึ่งอาจจะอยู่นนทบุรีก็ได้ หรือจะมาฟ้องที่ศาลแขวงพระโขนงที่ดูแลเขตบางนา ที่ที่มูลคดีเกิดก็ได้เหมือนกัน
เข้าใจแล้วครับ แปลว่ามีตัวเลือกให้อย่างน้อยก็สองที่ แต่เดี๋ยวนะครับผมยังงงๆอยู่นิดหนึ่ง คือคดีนี้มันเกี่ยวกับห้องเช่า เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ชัดๆ เลยนะทำไมเราถึงไม่ไปฟ้องที่ศาลที่ห้องเช่านั้นตั้งอยู่เป็นหลักล่ะครับ ผมนึกว่าถ้าเกี่ยวกับบ้านที่ดินต้องไปที่ศาลตรงนั้นเลย
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ และเป็นจุดที่คนสับสนกันเยอะที่สุดจริง ๆ ตรงเนี้ยเราต้องแยกให้ออกก่อนค่ะว่า เป้าหมายของการฟ้องคดีคืออะไร คือแม้คดีจะเกี่ยวกับห้องเช่าก็จริง แต่สิ่งที่คุณสมชายต้องการในตอนเนี้ยคืออะไรคะ
คือเงินครับ เขาอยากได้ค่าเช่าที่ค้างไว้
ถูกต้องค่ะ เป้าหมายสูงสุดของเขาคือ ตัวเงิน ไม่ใช่ตัวห้องเช่า ตราบใดที่คำขอท้ายฟ้องมันมุ่งไปที่การเรียกเงินเป็นหลักเนี่ย เราจะเรียกคดีแบบนี้ว่าเป็นคดีหนี้เหนือบุคคล ซึ่งก็ต้องกลับไปใช้กฎพื้นฐานที่เราคุยกันเมื่อกี้
ก็คือกดไปหาจำเลยที่บ้าน หรือที่มูลคดีเกิด
ใช่เลยค่ะ
โอเค ชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ เป้าหมายเป็นตัวกำหนดทุกอย่างจริง ๆ งั้น <coughs> งั้นเรามาเพิ่มความซับซ้อนให้คุณสมชายนั้นต่อเลยดีกว่าครับ
ได้เลยค่ะ
สถานการณ์ตอนนี้บานปลายแล้วไม่ใช่แค่ไม่จ่ายค่าเช่า แต่ผู้เช่าไม่ยอมย้ายออกด้วย ตอนนี้คุณสมชายต้องการ สอง อย่างเลยคือ หนึ่ง เงินค่าเช่าที่ค้างทั้งหมด แล้วก็ สอง ต้องการให้ผู้เช่าย้ายออกจากห้องของเขาไปเลย แบบนี้จะไปทางไหนดีครับ ยังใช้กฎเดิมได้อยู่ไหม
ไม่ได้แล้วค่ะ นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลย
อ้าว
ทันทีที่คุณสมชายเพิ่มคำขอว่า ขอให้ขับไล่จำเลยออกจากห้องเช่าเข้าไปในฟ้อง เป้าหมายของคดีมันเปลี่ยนไปแล้วค่ะ
อืม
ถึงจะยังมีการเรียกเงินอยู่ก็จริงนะคะ แต่ตอนนี้มันมีคำขอที่มุ่งบังคับเอากับตัวทรัพย์สินโดยตรงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
แล้วกฎมันเปลี่ยนไปว่ายังไงครับ
มันจะเปลี่ยนไปใช้กฎอีกข้อหนึ่งค่ะ คือมาตราสี่ทวิ หรือที่เราจะเรียกว่ากฎเมื่อทรัพย์สินคือประเด็นหลัก กฎข้อนี้บอกว่าถ้าคดีมีคำฟ้องที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์โดยตรง อย่างเช่น ฟ้องขับไล่ ฟ้องให้โอนที่ดิน หรือบังคับจำนอง ให้ยื่นฟ้องต่อศาลที่อสังหาริมทรัพย์นั้นตั้งอยู่ในเขตศาล
อ๋อ
ดังนั้นคุณสมชายต้องไปฟ้องที่ศาลที่ห้องเช่าของเขาตั้งอยู่ค่ะ
แต่เขายังมีทางเลือกอื่นอยู่ไหมครับ หรือว่าโดนบังคับให้ไปที่ศาลนั้นที่เดียวเลย
กฎหมายยังให้ความยืดหยุ่นอยู่ค่ะ มาตราสี่ทวิยังให้ทางเลือกกับโจทก์คือสามารถเลือกไปฟ้องที่ภูมิลำเนาของจำเลยตามกฎพื้นฐานเดิมก็ได้
อ๋อ ยังเลือกได้อยู่
ใช่ค่ะ ดังนั้นตอนนี้คุณสมชายก็จะมีตัวเลือกคือศาลที่ห้องเช่าตั้งอยู่ หรือศาลที่ผู้เช่ามีภูมิลำเนา
น่าสนใจมากครับ แสดงว่าพอมีเรื่องการขับไล่เข้ามาปุ๊บเนี่ยคำขอที่เกี่ยวกับตัวทรัพย์สินมันมีน้ำหนักมากกว่าคำขอเรื่องเงินเลยใช่ไหมครับ ถึงขนาดที่ดึงให้ทั้งคดีต้องมาอยู่ใต้กฎของคดีอสังหาริมทรัพย์
ใช่ค่ะ มองภาพง่ายๆก็คือศาลที่จะตัดสินเรื่องการขับไล่ใครสักคนออกจากบ้านได้ ดีที่สุดก็ควรจะเป็นศาลที่ดูแลพื้นที่ที่บ้านหลังนั้นตั้งอยู่ถูกไหมคะ
ครับ ก็สมเหตุสมผลดี
มันจะมีความสะดวกในการไปดูสถานที่หรือการบังคับคดีมากกว่า กฎหมายก็เลยให้น้ำหนักกับประเด็นนี้เป็นพิเศษค่ะ
โอเคครับ งั้นกฎเมื่อทรัพย์สินคือประเด็นหลักตามมาตราสี่ทวินี่ มันครอบคลุมแค่เรื่องฟ้องโอนฟ้องขับไล่บังคับจำนองแค่นั้นหรือเปล่าครับ หรือมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นอีก
มีค่ะ และนี่คือมิติที่ลึกซึ้งแล้วก็น่าสนใจมากของมาตรานี้ คือมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่คดีที่ฟ้องขอบังคับเอากับตัวทรัพย์สินเลยตรงเท่านั้นนะคะ
ครับ
แต่มันยังรวมไปถึงคดีที่แม้คำขอสุดท้ายจะเป็นเรื่องเงิน แต่ศาลจำเป็นต้องพินิจพิเคราะห์ถึงความเป็นอยู่แห่งอสังหาริมทรัพย์นั้นด้วย
เดี๋ยวครับ พินิจพิเคราะห์ถึงความเป็นอยู่แห่งอสังหาริมทรัพย์ โหคำนี้ยากจังเลยครับ มันมันแปลเป็นภาษาคนว่ายังไงครับเนี่ย
ฮะฮะ ได้เลยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ สมมุติว่าเพื่อนบ้านของคุณสมชายฟ้องเรียกค่าเสียหายจากเขา บอกว่าคุณสมชายไปล้อมรั้วกินที่ดินของตัวเองเข้ามาหนึ่งเมตร
ครับ
คำขอในฟ้องมีแค่เรื่องเดียวเลย คือขอให้จ่ายเงินค่าเสียหาย
ฟังดูเหมือนคดีเรียกเงินธรรมดาเลยนะฮะ เป้าหมายคือเงิน ก็น่าจะกลับไปใช้กฎไปหาจำเลยที่บ้าน ก็คือต้องมาฟ้องคุณสมชายที่บ้านของเขา
ถูกต้องค่ะ ถ้ามองเผินๆมันเป็นแบบนั้นเลย แต่ถ้าคุณสมชายสู้คดีกลับไปว่า ผมไม่ได้บุกรุก ที่ดินตรงนั้นไม่ใช่ของคุณ แต่มันเป็นที่สาธารณะมาตั้งนานแล้ว เห็นไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้ว ก่อนที่ศาลจะตัดสินได้ว่าคุณสมชายต้องจ่ายเงินค่าเสียหายหรือเปล่า ศาลต้องไปไขปริศนาที่ใหญ่กว่านั้นก่อน คือตกลงแล้วที่ดินตรงรั้วนั้นเป็นของใครกันแน่
แม่นยำมากค่ะ
เป็นของเพื่อนบ้าน หรือเป็นที่สาธารณะ
การที่ศาลต้องลงไปวินิจฉัยเพื่อชี้ขาดสถานะ ความเป็นเจ้าของของที่ดินผืนนั้นล่ะค่ะ คือความหมายของคำว่า พินิจพิเคราะห์ถึงความเป็นอยู่แห่งอสังหาริมทรัพย์ การตัดสินปัญหาเรื่องกรรมสิทธิ์ในที่ดิน มันกลายเป็นเงื่อนไขสำคัญของการตัดสินคดีไปเลย ถึงแม้ว่าคำขอสุดท้ายจะเป็นแค่เรื่องเงินก็ตาม
โห
สถานการณ์แบบนี้แหละค่ะ ที่จะดึงให้คดีทั้งคดีเข้ามาอยู่ภายใต้กฎเมื่อทรัพย์สินคือประเด็นหลักตามมาตรา สี่ ทวิทันที
สุดยอดเลยครับ นี่มันเหมือนกับดักทางกฎหมายที่ซ่อนอยู่เลยนะ คือเริ่มจากคดีเงิน แต่พอสู้กันไปมากลายร่างเป็นคดีเกี่ยวกับที่ดินไปซะอย่างนั้น แสดงว่าเราต้องมองให้ลึกกว่าแค่คำขอท้ายฟ้อง แต่ต้องมองไปถึงประเด็นที่จะต้องสู้กันในศาลด้วย
ถูกต้องค่ะ ต้องวิเคราะห์ให้ถึงแก่นของข้อพิพาทเลย ว่าสุดท้ายแล้วศาลต้องตัดสินชี้ขาดในประเด็นอะไรเป็นหลักกันแน่
เอาละครับ ตอนนี้เรื่องของคุณสมชายยิ่งวุ่นวายไปอีก ปรากฏว่าผู้เช่าตัวดี ไม่ใช่แค่ไม่จ่าย ไม่ย้ายออก แต่ตอนนี้หนีออกนอกประเทศไปแล้ว
โอ้โห
ทิ้งห้องรกๆไว้ดูต่างหน้าแบบนี้ คุณสมชายจะทำยังไงครับ จะตามไปฟ้องที่ต่างประเทศเหรอครับ
กฎหมายบ้านเราเตรียมทางออกไว้ให้สำหรับสถานการณ์แบบนี้ค่ะ ในมาตรา สาม จะมีหลักการที่เรียกว่า หลักภูมิลำเนาขยาย
ภูมิลำเนาขยาย
ค่ะ แนวคิดก็คือ ถ้าจำเลยเคยมีภูมิลำเนาอยู่ในประเทศไทย แล้วเพิ่งย้ายออกไปไม่ถึง สอง ปี กฎหมายยังอนุญาตให้เราฟ้องคดีที่ภูมิลำเนาเดิมของเขาในประเทศไทยได้อยู่ เหมือนกับกฎหมายยังมองว่าเขายังมีความผูกพันกับที่นี่อยู่นะคะ
อ๋อ เหมือนมีระยะเวลาผ่อนผัน สอง ปี แต่ถ้าเขาย้ายไปเกิน สอง ปีแล้วล่ะครับ หรือเป็นชาวต่างชาติที่ไม่เคยมีภูมิลำเนาในไทยเลย แล้วมูลคดีก็ดันไปเกิดที่ต่างประเทศอีก เช่นไปทำสัญญาเงินกู้กันที่สิงคโปร์แล้วเขาไม่จ่าย แบบนี้คือจบเลยใช่ไหมครับ ฟ้องที่ไทยไม่ได้แล้ว
ยังค่ะ ยังมีไพ่ใบสุดท้าย
อ่า
นั่นคือมาตราสี่ตรีค่ะ ซึ่งมีประโยชน์มากในยุคที่โลกเชื่อมถึงกันแบบนี้ กฎหมายบอกว่าถ้าโจทก์เป็นคนไทย หรือมีภูมิลำเนาในไทย ถึงแม้จำเลยจะไม่มีภูมิลำเนาในไทย และมูลคดีเกิดนอกประเทศ โจทก์ยังสามารถยื่นฟ้องต่อศาลแพ่ง หรือฟ้องที่ศาลที่ตัวโจทก์เองมีภูมิลำเนาก็ได้ แต่จุดที่ทรงพลังที่สุดของมาตรานี้คือ หากจำเลยคนนั้นมีทรัพย์สินอยู่ในประเทศไทย
ทรัพย์สินอะไรก็ได้เหรอครับ เงินในบัญชี รถยนต์ คอนโด ได้หมดเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินอะไรก็ตามที่สามารถอายัดหรือยึดได้ โจทก์สามารถยื่นฟ้องต่อศาลที่ทรัพย์สินนั้นตั้งอยู่ในเขตศาลได้เลย
โห
แนวคิดเบื้องหลังก็คือ เพื่อให้คำพิพากษาของศาลไทยมันบังคับได้จริงอะค่ะ คือถ้าศาลตัดสินให้โจทก์ชนะ ก็สามารถไปยึดทรัพย์สินของจำเลยชิ้นนั้นในไทยเพื่อชำระหนี้ได้เลย ไม่ใช่เป็นแค่กระดาษเปล่าๆ
โห นี่มันฉลาดมากเลยนะ แสดงว่าถึงตัวจะหนีไป ถ้าถ้าทิ้งสมบัติไว้ เรายังใช้สมบัตินั้น เป็นเหมือนสมอเรือในการดึงเขตอำนาจศาลกลับมาที่ประเทศไทยได้
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนมากเลยค่ะ เป็นเครื่องมือที่ปกป้องสิทธิ์ของคนไทยไม่ให้เสียเปรียบจนเกินไป
พูดถึงเรื่องนอกประเทศแล้ว ผมมีอีกสถานการณ์หนึ่งที่อยากรู้ครับ สมมุติว่ามีคนไทยสองคนไปทำสัญญา หรือทำละเมิดกันบนเครื่องบินของการบินไทย ขณะที่เครื่องกำลังบินอยู่น่านฟ้าประเทศอินเดีย แบบนี้มูลคดีมันเกิดนอกประเทศไทยชัดๆเลย จะฟ้องที่ไหนครับ
กรณีนี้เป็นข้อยกเว้นพิเศษที่กฎหมายเขียนไว้ชัดเจนเลยค่ะ ในมาตรา สาม อนุมาตรา หนึ่ง กฎหมายถือว่าเรือไทยและอากาศยานไทยเปรียบเสมือนดินแดนของประเทศไทยที่ลอยได้ค่ะ
อ๋อ เหมือนเป็นแผ่นดินไทยลอยฟ้า
ประมาณนั้นเลยค่ะ ดังนั้นหากมูลคดีเกิดขึ้นบนยานพาหนะเหล่านี้ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในโลก ให้ถือว่าศาลไทยมีเขตอำนาจ และกฎหมายกำหนดให้ไปยื่นฟ้องคดีที่ศาลแพ่งค่ะ
โอเคครับ ชัดเจนเลย จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี้ยจะเห็นเลยว่าบ่อยครั้ง โจทก์มีทางเลือกมากกว่าหนึ่งศาลเสมอ
ใช่ค่ะ
อย่างคดีขับไล่ก็ฟ้องได้ทั้งที่ห้องเช่าตั้งอยู่ และที่ภูมิลำเนาของผู้เช่า หรืออย่างคดีผิดสัญญาเช่าซื้อ ที่คนซื้ออาจจะเซ็นสัญญาที่บ้านตัวเองที่ลพบุรี แต่บริษัทไฟแนนซ์เอาสัญญาไปอนุมัติที่สำนักงานใหญ่ในกรุงเทพ แบบนี้มูลคดีก็เหมือนเกิดทั้งสองที่ แล้วใครจะเป็นคนตัดสินใจครับว่าจะไปที่ไหน
นี่คือบทสรุปที่สวยงามของเรื่องนี้เลยค่ะ ซึ่งนำเราไปสู่มาตรา ห้า หรือที่เราจะเรียกว่ากฎแห่งการเลือกของโจทก์
กฎแห่งการเลือก
มาตรานี้บอกไว้อย่างเรียบง่ายและทรงพลังมากค่ะ ว่าถ้าตามกฎหมายแล้วคดีคดีหนึ่ง สามารถยื่นฟ้องได้ที่ศาลมากกว่าหนึ่งแห่ง ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม สิทธิ์ในการเลือกว่าจะยื่นฟ้องที่ศาลใด ตกเป็นของโจทก์แต่เพียงผู้เดียวค่ะ
อืม งั้นมันก็หมายความว่า โจทก์สามารถเลือกสนามรบที่ตัวเองได้เปรียบที่สุดได้เลยสิครับ
อืม
เช่น เลือกศาลที่ใกล้บ้านตัวเอง เดินทางสะดวก หรืออาจจะเลือกศาลที่รู้ว่าอีกฝ่ายเดินทางมาลำบาก เพื่อสร้างความกดดัน แบบนั้นก็ได้เหรอครับ ดูทรงพลังมากเลยนะฮะ
ในทางทฤษฎีแล้วใช่ค่ะ กฎหมายมอบอำนาจเชิงกลยุทธ์นี้ ให้กับฝ่ายโจทก์ซึ่งเป็นผู้เริ่มต้นคดี การเลือกศาลจึงไม่ใช่แค่เรื่องของความสะดวกสบายนะคะ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ในการฟ้องคดีเลยทีเดียว
ครับ การที่เราวิเคราะห์ออกมาได้ว่า คดีนี้เข้าเขตอำนาจศาลกขและคได้ แล้วอ้างมาตรา ห้า เพื่อเลือกฟ้องในที่ที่เราคิดว่าดีที่สุด นั่นคือการใช้สิทธิ์ที่กฎหมายมอบให้อย่างเต็มที่ครับ
เข้าใจแล้วครับ มันไม่ใช่แค่การทำตามกฎ แต่เป็นการใช้กฎให้เป็นประโยชน์กับฝ่ายเรามากที่สุด
ถูกต้องค่ะ มันคือการเปลี่ยนจากความเข้าใจในตัวบทกฎหมาย ไปสู่การวางแผนในทางปฏิบัติจริง
หลังจากที่เราได้ติดตามปัญหาของคุณสมชายและเจาะลึกในแต่ละประเด็นมา มันก็ชัดเจนเลยนะคะว่า การจะตอบคำถามว่าฟ้องที่ไหนได้อย่างถูกต้อง เราต้องย้อนกลับมาถามคำถามแรกให้ชัดเจนก่อนเสมอ นั่นคือเรากำลังฟ้องเพื่ออะไรกันแน่
อืม เป้าหมายของคดีคือเข็มทิศที่ชี้นำทุกอย่างจริง ๆ
ใช่เลยค่ะ หัวใจสำคัญที่สุดคือการดูคำขอท้ายฟ้องว่า เป้าหมายสูงสุดที่เราต้องการจากศาลคืออะไร เป็นตัวเงินเหรอ เป็นการบังคับเอากับตัวทรัพย์สิน หรือเป็นการบังคับให้ใครทำอะไรบางอย่าง เมื่อเราตกผลึกกับเป้าหมายของตัวเองได้แล้ว เราก็จะสามารถเลือกใช้กฎได้ถูก ไม่ว่าจะเป็นกฎไปหาจำเลยที่บ้าน หรือกฎเมื่อทรัพย์สินคือประเด็นหลัก และนั่นจะนำเราไปสู่ศาลที่ถูกต้องในที่สุดค่ะ
วันนี้เราได้คุยกันถึงหลักเกณฑ์ต่างๆ ที่กฎหมายกำหนดเขตอำนาจศาลไว้ ซึ่งเป็นกฎที่รัฐเป็นคนกำหนดขึ้นมา แต่ผมก็นึกขึ้นมาได้อย่างหนึ่งครับว่า ในโลกธุรกิจจริง ๆ เวลาทำสัญญาใหญ่ ๆ กัน เขามักจะมีข้อความหนึ่งเขียนไว้ท้ายสัญญาเสมอเลย
ค่ะ
ประมาณว่า หากมีข้อพิพาทเกิดขึ้นจากสัญญานี้ คู่สัญญาทั้งสองฝ่าย ตกลงให้นำคดีขึ้นสู่การพิจารณาของศาลแพ่งกรุงเทพใต้แต่เพียงผู้เดียว
เป็นการช่างสังเกตที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ และนั่นก็คืออีกมิติหนึ่งของเรื่องเขตอำนาจศาลเลย ซึ่งทำให้เกิดคำถามที่น่าขบคิดทิ้งท้ายไว้ว่า ข้อตกลงที่เอกชนทำกันเองแบบนี้ ที่เรียกว่าข้อตกลงเลือกศาลมันจะมีผลบังคับได้จริงหรือเปล่า
นั้นน่ะสิครับ
แล้วมันจะมีอำนาจเหนือกว่าหลักเกณฑ์ต่างๆ ที่กฎหมายของรัฐกำหนดไว้ที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้หรือเปล่า นั่นเป็นอีกประเด็นที่น่าไปสำรวจต่ออย่างยิ่งเลยค่ะ
เรียนจบมาออกกำลังกายกันนะ
ใช่จ้า